เอาลงก่อนดีกว่ายังไม่เข้า
ทำฟิลเตอร์ก่อน สวัสดีครับผม ฮัลโหลคุณพ่อ สวัสดีครับลูก ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะครับผมมา Happy Valentine ทุกคนนะครับผม Happy Valentine Day ครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีรสชาติช็อกโกแลตติดปากมากเพราะว่า หนูทำช็อกโกแลตให้กินหนูจะแอบถ่ายรูปลงไม่ได้แอบเดี๋ยวถ่ายลงให้ดูเลยแต่ <laughs> กินกันเยอะแล้วเพราะว่าอร่อย
ไม่เอา
อร่อยไหม หนูบอกว่าหนูเป็น อะไรนะเป็นขนม อุ้ยกาแฟหนูมีคนสั่งกาแฟมาครับผมเป็นขนมที่หนูตั้งใจทำมาให้เป็นแบบพวก ช็อกโกแลตสำเร็จรูป
ไม่สำเร็จรูปนี่เฮียพูดไปก่อนเดี๋ยวหนูไปแล้ว บอกว่าไม่สำเร็จรูปไง
สำเร็จรูปจากหนูทำอ่ะ
ใช่
เอา dark chocolate นะครับผมไปย่อย ละลายแล้วนะครับผมแล้วก็เข้าพินก็จะเป็นรูปอ่า เป็นพินอ่ารูปหมีรูปเหมือนขนมอะไรสักอย่าง
มีหัวใจแล้วก็ดอกไม้ด้วย
นะครับผม เอาหัวใจแล้วก็ดอกไม้เอา เป็นรูปหัวใจเหรอเพิ่งรู้เข้าใจว่าเป็นรูปดอกไม้ก็
มีสองอย่าง
อ๋อสงสัยแบบว่าเขาเรียกว่าผงช็อกโกแลตมัน ผงช็อกโกแลตมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันพูน หนูบอกว่าใส่เยอะๆจะได้คุ้มๆช็อกโกแลต ใช่ตอนนี้หนูไป มีคนสั่งกาแฟมาครับผม ไปรับแกร็บอยู่
เนี่ย
ทำไมอ่ะหนูสั่งอะไรมาเยอะมาก
ไม่ได้ส่ง
อ่า
เนี่ย ดูเก็บก่อน
เอามาเลยเปิดมาอยู่ เดี๋ยวมาเจอกันในเอ่อ ไลฟ์ดูมันดีนะครับทุกคน แวบมาไลฟ์แป๊บหนึ่งมา say hi วันวาเลนไทน์ อ้าว หนูไม่ออกมา Hi
เอา
อ้าว How are you โอเคครับผม สบายดีครับผม ไปกินมาเมื่อกี้กินเยอะมาก กินมีทั้งชาบูทั้ง
เอ้า
มีทั้งชาบู
ฮะ
มีทั้ง ปิ้งย่าง ซูชิ เพราะอยากกินโอมาแต่โอมาแบบว่าคนเต็มก็เลยสั่งมากินแบบเป็นคอร์สเดียวเป็นจาน
หลบ
เดี๋ยวหัวหลุดนะเมื่อกี้
ไม่หลุด
เซให้นะเร็ว
มาแล้วครับ ฮ่า ใครจะออกมา
มีคนจะออกมาไม่ออก
ไม่ออกเลย
เดี๋ยวไปแวะไปเดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้วครับผม
อืม
เซให้เร็ว
ใช่ครับ ทำช็อกโกแลตมาไม่สวยเลย
ไม่สวยยังไงน่ารักออกทุกคนก็นี่อยู่แล้วทุกคนแกล้งหนูเล่น
เหมือนมัมมี่เลย
ตลกมากแล้วตอนที่ให้ทุกคนแบบว่าดู ดูเยอะๆแล้วก็หลบชะโงกหน้าเหมือนแบบว่าเอ๊ะมาดูกันว่าทุกคนจะเป็นยังไง แบบชะโงกหน้าดูอะเอ๊ะทุกคนจะรู้สึกยังไง <laughs> แอบดู
ก็มันไม่สวยอ่ะไม่น่าคลุกผงเยอะเลยคลุกแล้วมัน หนา พอมันหนาแล้วมันไม่เป็นรูปแล้วอ่ะมันก็แต่มันอร่อยนะ
ไม่หรอกมันคนเผื่อแบบคนชอบแบบกินผงหนาๆหรือเปล่าถ้าแบบผงไม่หนาก็คือแค่คลุกเคาะเอาผงออก
อ๋อแต่ถ้ามันไม่มีผงมันจะหวานไปหน่อย
ใช่มันจะจะได้มีความแบบว่า
ถ้ามีผงมัน มันจะขม
ขม
ขม
ตอนแรกคำสัมผัสแรกอะมีความแบบ
มีคนแกล้งแหละ
พี่ออฟชัวร์เปิดเสียง YouTube ไม่ว่าเสียงผู้หญิงกรี๊ดเสียงผีเสียงอะไรเปิดเสียงกรี๊ดตลอด
อันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงกรีดอันนี้เสียงเปิด
เสียงเปิดอะไรอะ
เสียงเปิดแบบว่าเปิดเสียงซาวผู้หญิงกรีดอ่ะ
ใช่ซาวผู้หญิงกรี๊ดไง
ใช่แต่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆกรีดแน่นอน
ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆกรี๊ดแต่เป็น พี่ออฟอะเวลา อยู่บ้านหรืออะไรจังหวะที่เขาอยากจะแกล้งอะเขาชอบเปิดเสียงซาวอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัวแล้วให้ทุกคนแบบสงสัยแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ
แต่ตัวเองทำ
แต่ตัวเองทำ
อิ่ม
อิ่ม เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อนนะครับผมทุกคน
Happy Valentine's Day ครับ
Happy Valentine Day ครับผม
เฮียไปกินช็อกโกแลตหนู
อ่า อีกแล้วเหรอเปิดอีกแล้ว <laughs> เป็นมีแฟน
หืม
ไฮกาแฟใช่เมื่อกี้มีคนเปิดเสียงกรี๊ด ดูดูว่าเสียงจริง
อ่ะฮะ ไม่ใช่ใครจะมากรีดอยู่ในบ้านนะโอ้คนตั้งเยอะ
Happy Valentine Day ครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ของดูมันดีสามทุ่มนะครับผม
อืม เมื่อกี้เฮียให้ของหนูมาด้วย
แล้วก็รอดูของขวัญของเฮียด้วย ที่จริงปิดแว่นตาไว้อยู่เพราะว่าหนูกำลังถือไว้สองข้างอยู่
ใช่หนูถือไว้แบบนี้ครับแต่ว่า ยังไม่อยากให้ทุกคนรู้ก็เลยเอาแว่นปิดไว้ก่อน ว่าเฮียให้อะไรครับสักวันเดี๋ยวหนูก็จะเอามาใช้อีก
แต่ก็ใส่แบบว่าแต่งตัวปกติก็ดูแปลกนะหนู
ใช่
แต่ก็ไม่ผิดหรอกถ้าหนูใส่ปกติ อ๋อเหรอ เขารู้ว่าเหรอไม่ได้เข้าเลย
ไม่รู้ครับ
ครับผม
<laughs>
บ๊ายบายเจอกันทุกคน
บายบาย
เจอกันในไลฟ์ครับผม
ไปกินช็อกโกแลตที่หนูทำต่อเลย
จะกินอีกเหรอเมื่อกี้กินไปตั้งเยอะนะ พุงป่องมากเลยทุกคน
ทำด้วยใจถึงจะไม่สวยก็เถอะไปเลย
เจอกันครับผม เปิดเสียงผีแล้วอะ
วิอะไรอ่ะในบ้านอ่ะ
ไปแล้วครับผมเจอกันครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ทำด้วยใจก็รับไว้ด้วยใจเฮียก็ให้ด้วยใจ ถ้าเฮียทำขนมเป็นอะ หนูก็ได้กิน
อืม อืมใครพูดเนี่ย
เจอกันเราไปจัดการเขาก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย